สวัสดีครับทุกท่านครับฟังข่าวกีฬาวันนี้กันก่อนนะครับไปกันที่ ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมนะครับเป็นชัยชนะของเชลซีเมื่อคืนนี้1-0นะครับลอจินโญ่จุดโทษนาที24ดังนั้นปัญหาสเปอร์นี่ก็น่าจะเป็นเกมรุกซะแล้วนะครับหลังจากแฮร์รี่เคนหายไปซงฮึงมินก็ไม่ทำงานนะครับ ก็มูรินโญ่แพ้ในบ้าน2เกมติดครั้งแรกในอาชีพนะครับ แล้วก็สเปอร์สนั้นแพ้3เกมติดในลีกตั้งแต่พฤศจิกายนปี 2012 นะครับ ก็จอร์จินโญ่ก็จุดโทษที่3ในฤดูกาลนี้เมสันเมาท์ Man of the Match นะครับ ตารางคะแนนก็ เชลซีอันดับ6 22นัด36คะแนนสเปอร์สอันดับ8 21นัด33คะแนนก็ น่าจะเป็นฤดูกาลที่ไม่ดีซะแล้วสำหรับสเปอร์สนะครับ พูดถึงเรื่องการอุทธรณ์นะครับ ก็ใบแดงของดาวิดลุยส์นะครับก็อุทธรณ์ไม่ผ่าน นะครับก็อาร์เซนอลบอกว่าผิดหวังกับผลนะครับแต่ว่านานๆทีนะครับข่าวนี้มันจะมาครับก็คืออุทธรณ์ผ่านนะครับคราวนี้เป็น ยาเบนาเรกของเซาท์แฮมป์ตันในเกมที่แพ้ยูไนเต็ดไป0-9นะครับ ก็อุทธรณ์ผ่านก็พร้อมจะเล่นในเกมกับนิวคาสเซิลในวันเสาร์นี้ นะครับ ก็ สโมสรนั้นไม่อยากให้ไมค์ดีนกับลีเมสันมาตัดสินเกมเซาท์แฮมป์ตันแล้วนะครับก็มันมีกรณีก่อนหน้านี้ด้วยจะว่าไปนะครับ ในส่วนของลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลไม่สามารถเดินทางไปเยอรมนีได้ในการแข่งขันแชมเปี้ยนส์ลีกที่จะเจอกับไลป์ซิกวันที่16กุมภาพันธ์นะครับ ก็ทางหน่วยงานในเยอรมันหน่วยงาน ราชการในเยอรมนีแจ้งว่ากรณีของไลป์ซิกนั้นไม่ถือว่าเป็นข้อยกเว้นนะครับ ดังนั้นก็ไม่ให้เข้าแหละดังนั้นยูเอฟ่าแจ้งว่าเดี๋ยวจะมีการคุยกันต่อไปนะครับใน เรื่องนี้ ก็ ทางยูเอฟ่าแจ้งว่าถ้า ไลป์ซิกนะครับไม่สามารถ คุย เรื่องการหาสนามในบ้านได้นะครับก็จะถูกปรับแพ้3-0นะครับอันหนึ่งการกักตัวเยอรมนีนี่อยู่ถึงวันที่ขอโทษนะครับการจำกัดการเข้าของเยอรมนีอยู่ถึงวันที่17กุมภาพันธ์นะครับซึ่งเกมควรจะเตะ16เนาะแต่ว่ามันก็คงเตะไม่ได้แหละ คืออีกทางเลือกหนึ่งที่ดีที่สุดก็คือต้องให้ลิเวอร์พูลนั้นเล่นในบ้านก่อนนะครับแล้วค่อยเล่นนัดที่2ในวันที่10มีนาคม ก็ยูเอฟ่าจะประสานงานกับทั้ง2ทีมอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนี่คือ ฟุตบอลนะครับไปกันที่ผล เมื่อคืนนี้กันบ้างนะครับ โคปาเดลเรเบติสเสมอบิลเบา 1-1 นะครับบิลเบาชนะจุดโทษ 4-1 ก็เลยเข้ารอบต่อไปสโมสรโลกนะครับติเกรชนะอูซานฮุนได 2-1 นะครับ แล้วก็ ในส่วนของอัลดูอาอิลนะครับแพ้กับอัลอารีไป 0-1 นะครับ2ทีมนี้ก็เข้ารอบต่อไปนะครับรอเจอกับตัวแทนจากยุโรปและอเมริกาใต้นะครับเดี๋ยวค่อย รายงานให้ทราบนะครับ ฟุตบอลในคืนนี้ก็ยังพอมีอยู่นะครับไปกันที่แชมเปี้ยนชิพก่อนสวอนซีกับนอริชคู่นี้ตี 35ที่เยอรมนีนะครับแฮร์ธ่าเจอกับบาเยิร์นตี 2บาเยิร์นไว้ก่อนนะครับอิตาลีนะครับฟิออเรนติน่ากับอินเตอร์มิลานตี 2:45 มองทีมเยือนนะครับลาลิก้าอาราเบสกับบายาโดลิดคู่นี้ตี 3คิดว่าเจ้าบ้านพอเบียดได้เนี่ยนะครับนี่คือฟุตบอลวันนี้นะครับ มีข่าวเสริมอีกนิดนึงนะครับ เอเวอร์ตันกับแมนซิตี้นั้นวางน่าจะได้เตะกันวันที่17กุมภาพันธ์นี้ นะครับ ก็ จะเป็นเกมตอนดึก นะครับก็อาจจะมีปัญหาเรื่อง ตารางนิดหน่อยแต่คิดว่าทุกทีมก็ปัญหาพอๆกันแหละนะครับในตอนนี้ส่วน AFC นะครับก็ ตอนนี้นะครับ นี่คือทั้งหมดของฟุตบอลไปกันที่คริกเก็ตกันบ้างนะครับเอาเกม บังกลาเทศกับเวสต์อินดีสก่อนนะครับ ที่ชัตโตแกรมนะครับก็ขณะอัดเทปอยู่นะครับบังกลาเทศออกหมดที่430เวสต์อินดีส ก็อยู่ที่150ออก4นะครับ บังกลาเทศนะครับสุดท้ายก็เป็นเมดี้มิลาสตี103นะครับ ชาคิบอัลฮาซานตี68มิโยนก็เป็นโจเมลวาริคัน4 wicket เสีย133นะครับ เวสต์อินดีสก็ที่อยู่ตอนนี้เนี่ยก็เป็นเคลกเบรดเวส76นะครับที่ดีที่สุดเดี๋ยวคนอื่นค่อยว่ากันหลังจากตีเสร็จแล้ว ก็เวสต์อินดีสมีหน้าใหม่3คนนะครับกรรมการก็เป็น บังกลาเทศเกือบหมดนะครับตามปัจจุบันที่มีประเด็นที่ก็คือให้กรรมการเป็นเจ้าบ้านส่วนใหญ่จะมีริชาร์ด อิลลิงเวิร์ธนะครับจากอังกฤษบินไปด้วยนะครับไป ดูแลอยู่ที่บังกลาเทศตอนนี้นะครับ อีกคู่หนึ่งนะครับของการแข่งขันคริกเก็ตนะครับไปกันที่ราวาปินดีปากีสถานนะครับ จบวันแรกไปแล้วครับปากีสถานจบที่145ออก3ก็เรื่อยๆ นะครับมีประเด็นเรื่องฝนด้วยเมื่อวานนะครับเลย ปากีแทนที่จะทำแต้มได้เยอะนะครับก็ มาเจอฝนบาบาอาซัมนะครับ77ไม่ออกฟาวัตอาลัม42ไม่ออกนี่กำลังสร้าง แต้มกันอยู่นะครับตอนนี้คู่นี้เนี่ยตีไปด้วยกัน แล้วทั้งหมด123แต้มนะครับมือโยนดีสุดเป็นเคชาร์ปมหาราชนะครับ2 wicket เสีย51ในตอนนี้นะครับ ก็เรื่อง ฝนเป็นหลักอินเดียอังกฤษเล่นกันอยู่ที่เชนไนตอนนี้นะครับ ก็มีส่วนสำคัญในการหาทีมไปเล่นเทสแชมเปี้ยนชิพรอบชิงชนะเลิศที่ลอนดอนนะครับในเดือนมิถุนายน ไปกันที่กีฬาต่อไปกันบ้างเดี๋ยวขอเป็น โอลิมปิกฤดูหนาวกันก่อนนะครับที่ปักกิ่งนะครับก็โอลิมปิกฤดูหนาวจะจัดในวันที่4กุมภาพันธ์ปีหน้านะครับจะเริ่มวันแรกแน่นอนปัญหาก็ยังเป็นเรื่องของการประท้วงในส่วนของเรื่องสิทธิมนุษยชนในจีนอยู่นะครับ ก็ยังตามมาจากในปี 2008 นั่นแหละ แล้วก็เรื่องของโควิดด้วยนะครับที่ปัญหานั้นน่าจะเห็นชัดในการแข่งขันฤดูร้อนที่ญี่ปุ่น นะครับ ส่วน ฤดูหนาวนะครับก็คือนักกีฬาเนี่ยจะลดลงจากประมาณ 11,000 คนมาเหลือแค่ 3,000 คน นะครับ ก็ ในส่วนของ จีน นะครับบอกว่าคือมีประเด็นเรื่องของการบอยคอตด้วยเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะครับแต่ว่าทางประธานสีจิ้นผิงบอกว่าก็ไม่ได้ ใส่ใจ นะครับ ใน เรื่องนี้ ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับ ก็ปักกิ่งนะครับชนะโหวต 44-40 กับเมืองอัลมาตีในประเทศคาซัคสถานนะครับในการเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกฤดูหนาวในปี 2022 ซึ่งเลือกไปเมื่อปี 2015 นะครับ เอาการแข่งขันเอาไม่ใช่การแข่งขันกอล์ฟเอาพูดถึงตัวกอล์ฟก่อน นะครับ ก็ บุคคลคนหนึ่งนะครับชื่อว่าอลันเชพเพิร์ดนะครับเมื่อ 50 ปีที่แล้วในสัปดาห์นี้เนี่ย ตีลูกกอล์ฟ2ลูกใน บนดวงจันทร์นะครับก็คือนั่ง ไปกับยานอพอลโล 14 นะครับ ก็ ไม้เนี่ยเป็นเหล็ก 6 เท่านั้น นะครับ ก็ คือมันไม่มีเทคโนโลยีว่าลูกบอลไป ตกไกลแค่ไหน นะครับแล้วก็ ต้องใช้เทคโนโลยีอื่นนะครับในการหาลูกบอลเอานะครับแต่ที่ลองตีออกไปเนี่ย2ช็อตนะครับช็อตหนึ่งที่ เจอได้นะครับก็คือลูกหนึ่งเนี่ย24หลาอีกลูกหนึ่งประมาณ40หลา นะครับ ก็ที่ตีอยู่บนดวงจันทร์ด้วยการใช้ เหล็ก6นะครับ ก็มีคนไปดูลูกเนี่ยมาได้ใช้เทคโนโลยีกล้อง บนนั้นแหละนะครับเพื่อหาก็เป็นการเอามาให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งในเหตุการณ์นี้นะครับตีกอล์ฟบนดวงจันทร์นะครับ มีโฆษณาที่ว่า ตีกอล์ฟไปถึงดวงจันทร์ถ้ามันไม่ถึงก็มันอยู่ท่ามกลางดวงดาวอะไรนะครับอ่ะไปดู PGA Tour นะครับที่ Scottsdale รายการ Phoenix Open นะครับผู้นำก็คือแมทธิว เนสมิธนะครับแล้วก็มาร์ค ฮับบาร์ดนะครับที่8 under par มีอีก2คนเนท แลชลีย์ แล้วก็แซมเบิร์นส์ที่7 under par นะครับนี่คือ PGA Tour โอเค สนุกเกอร์กันบ้างนะครับชุดเอาเมื่อวานนี้มืออันดับสูงสุดที่ เอาคนที่โดนล้มไปก่อนนะครับก็มีสจวตบิงแฮมนะครับคนที่ล้มได้คือ รอรี่แมคเลียดอันนี้รายการชุดเอาครับเฟรมเดียวจบ นะครับ54-1นะครับที่แมคเลียดชนะ แล้วก็ลูคาเบรเซลก็เป็นอีกคนที่มืออันดับสูงที่ตกรอบแต่ว่าตกรอบด้วยมืออันดับสูงกว่าชอนเมอร์ฟี่นะครับเมอร์ฟี่ชนะ 60-50 นะครับเบน วูลาสตันก็แพ้ มาร์ตินโอดอนเนลนะครับโอดอนเนลชนะ 41-34 นะครับ ส่วนมืออันดับ ส่วนมือเขาเรียกว่ามือสมัครเล่นที่มาแข่งแล้วชนะนะครับมีคอนอร์เบนซี่มีไมเคิลไวท์มีลีโอเฟอร์นันเดสนะครับที่เอาชนะสจวตแคริงตันมาร์คคิงแล้วก็โจคอนอร์ตาม ลำดับนะครับ อีกคนเป็นเดคลันเล็กลี่ที่ชนะสตีเฟนฮอลเวิร์ด นะครับมืออันดับสูงๆที่เล่นเมื่อวานก็เข้ารอบไปโจเยหลงชนะเอียนเบิร์นส์นะครับแต่ชนะแต้มเดียวนะครับ แล้วก็ ไมเคิลโฮลชนะเจมี่โจนส์ทำเบรก87ด้วยนะครับ เหลียงเหวินปัวนะครับชนะเบนฟอร์ตี้ นะครับมาร์คอาเลนชนะจิมมี่โรเบิร์ตสันเบรก142นะครับมาร์ควิลเลียมส์ก็ชนะพอลเดวีสนะครับชอนเมอร์ฟี่ก็อย่างที่บอกที่ชนะลูคาเบรเซลมาร์คเซลบี้ชนะบิลลี่โจคาสเซิลนะครับเดวิดกิลเบิร์ตชนะเลยเพยฟานนะครับอันนี้ประมาณนี้สนุกเกอร์ชุดเอา ไทยเล่นกันวันนี้3คนเลยใน รอบแรก นะครับ ก็ ประมาณ สองทุ่มสิบห้า นะครับที่นพพลแสงคำจะเจอกับอเล็กซ์เคลนชอว์เป็นมือสมัครเล่นนะครับเขาจะ เล่นหลังจาก ที่รักของวงการคนนี้จิมมี่ไวท์นะครับจะเจอกับอาเดรียนโรซา นะครับ คู่ที่อันดับใกล้กันหน่อยอย่างเช่นเซียวโกตงนะครับเจอกับริกกี้วอร์เดนประมาณ 3 ทุ่ม นะครับ เทพชยาอุ่นหนูเจอกับแบรนดอนเซอร์ ซาเจนนะครับประมาณ สี่ทุ่มสี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ ดูจากคนอื่น มีจอห์นฮิกกินส์เจอกับสกอตต์โดนัลสันโอ้โหคู่ใหญ่นะครับเป็นคู่เปิดหัวตอนตี 2นะครับมีโจเพอร์รี่เจอกับพอลเดวิสันมือสมัครเล่นแกรี่วิลสันเจอกับแบร์รี่ฮอว์กินส์น่าสนใจนะครับประมาณ 5:45 นะครับ แล้วก็ ซานิยาคานิเจอกับโดมินิกเดลคู่นี้ประมาณตี 5นะครับอันนี้เท่าที่กวาดสายตาดู นะครับเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีในรอบ64 คนในวันพรุ่งนี้นะครับ นี่คือข่าวในฝั่งยุโรปนะครับไปกันที่ฝั่งอเมริกากันบ้างนะครับ พูดถึงทอมเบรดี้นิดนึงนะครับในส่วนของ NFL นะครับเขาก็อย่างที่ทราบกันคือไปแข่งซูเปอร์โบว์เนี่ยเป็นครั้งที่10แล้ว นะครับ ก็เป็นนักกีฬาอเมริกันฟุตบอลคนแรกด้วยนะครับที่สามารถไปถึงซูเปอร์โบว์ได้10ครั้ง นะครับก็อย่างที่ทราบซูเปอร์โบว์เพิ่งมามีเมื่อปี 1966 นะครับแต่ว่าเมื่อพิจารณาจาก ชิงแชมป์ NFL ในอดีตแล้วก็ไม่มีนะครับที่มาถึงรอบชิงได้10ครั้ง คนที่ใน4กีฬาอเมริกาคนที่ไปแข่งรอบชิงมากที่สุดนะครับก็คือ โยกี้เบอร่านะครับตำนาน catcher แล้วก็ เป็น ปูชนียบุคคลฝีปากกล้านะครับของนิวยอร์กยังกี้14ครั้งนะครับที่ไป รอบชิง นะครับ เขาได้แชมป์ไป10ครั้งนะครับในนี้ซึ่งก็ไม่ได้เยอะที่สุดหรอกแต่ว่าไปชิงมากที่สุดนะครับ คนอื่นๆนะครับที่ตามมาที่12ครั้งนี้ก็คือบิกกี้แมนเทิลนะครับก็เป็นเพื่อนกับเบอร์ร่าเนี่ยแหละนะครับแล้วก็ตำนานเซลติกส์อย่างบิลรัสเซลนะครับบิลรัสเซลนี่ก็ได้แชมป์บาสมากที่สุดนะครับใน NBA 11 ครั้งชนะ11แพ้1ในรอบชิงชนะเลิศนะครับแล้วก็ตำนานฮอกกี้ของมอนทรีออลนะครับมีชองเบลิเวอร์มีองรีริชาร์ดนะครับมีมอริสริชาร์ดที่เข้าไปได้12ครั้งกลุ่มพวกนี้นี่กับมอนทรีออลแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ไม่ได้อยู่กับมอนทรีออลนะครับเรดเคลลี่นะครับ เรดเคลลี่นี่ก็ไป12ครั้งนะครับได้ แชมป์ ไปเนี่ยก็4ครั้งกับ Detroit Red Wings นะครับแล้วก็อีก4ครั้งกับ Toronto Maple Leafs นะครับซึ่งรวมกันได้8ครั้ง นะครับก็นี่คือตัวของ Red Kelly นะครับ แล้วก็คนอื่นที่ไล่มานะครับก็อย่างเช่นแซมโจนส์อันนี้ก็เป็นเพื่อนกับบิลรัสเซลให้กับ Celtics นะครับไวตี้ฟอร์ดนะครับก็เล่นให้กับยังกี้เหมือนกันโดฮาวี เบิร์ตโอมสเตดแล้วก็ชองกีทอโบนะครับ ก็ในส่วนของทั้ง3คนไหนๆไหนๆก็เสริมๆกันไปหน่อย โดฮาวีนั้น เล่นให้กับ มอนทรีออลแคนาเดียนส์เป็นหลัก นะครับ ที่แล้วก็เคยเข้าชิงอีก2ครั้งเนี่ยกับ กับครั้งหนึ่งเนี่ยกับเซนต์หลุยส์บลูส์ นะครับ อันนี้ก็คือฮาวีส่วนเบิร์ตโอมสเตดเนี่ยฮะ โอมสเตดนะครับก็ เล่นกับแคนาเดียนส์เหมือนกันแล้วก็ไปเล่นกับ เมเปิลลีฟส์ด้วย นะครับเคยได้แชมป์กับทั้ง2ทีม แล้วก็อีกคนหนึ่งคือชองกีทอโบนะครับก็แน่นอนอยู่แคนาเดียนส์นะครับแล้วก็เคยไป เข้าชิง3ครั้งติดกันในสมัยอยู่กับเซนต์หลุยส์บลูส์ในยุค ปลาย60ก็ยุคพอๆกับฮาวี่แหละนะครับแต่ว่าบลูชุดนั้นก็คือไม่ได้แชมป์เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับแต่เสริมให้เฉยๆยังมีสมาชิกหลายคนนะครับแต่ว่าลองไปอ่านใน เนื้อข่าวนะครับ ในส่วนของ เบสบอลนะครับก็มีการวิเคราะห์กันมานะครับว่าค่าเหนื่อยของนักเบสบอลโดยเฉลี่ยนั้นลดลงเป็นปีที่3ติดต่อกันแล้วนะครับคือลดลงมาตั้งแต่ปี 2019 20 21 นี้ นะครับ ก็ ค่าเหนื่อยในปี 2020 เนี่ยควรจะเป็น 3.89 ล้าน เหรียญสหรัฐโดยเฉลี่ยสำหรับผู้เล่นทุกคนถ้าฤดูกาลนี้เล่น จบนะครับแต่ปีที่แล้วก็เล่นกันไปแค่60จาก162เกมได้ ค่าเหนื่อยไปแค่ 37% นะครับ ซึ่งจริงๆจาก 3.89 สุดท้ายก็เป็น 1.59 ล้านเหรียญต่ำสุดตั้งแต่ปี 1998 นะครับ ก็ปีนี้ก็คือลดลงไปอีกนะครับ คือ ตั้งแต่ปี ยุค 60 เลยนะครับตั้งแต่ปี 1967 นะครับที่ทางสมาคมผู้เล่นเนี่ยทำการจดบันทึกนะครับในส่วนของ ค่าเหนื่อย นะครับ คือเหตุการณ์ที่ลดลงเนี่ยสำคัญตั้งแต่ปี 67 มาคือปี 1987 นะครับที่ทางแต่ละทีมนะครับมีปัญหาที่เป็นความเกี่ยวข้องกับระบบ Free Agent นะครับแล้วก็ปี 1995 ที่เป็นประเด็นเรื่องของหลังจากสไตรค์ไปประมาณ7เดือนกว่าทำให้ปี 94 ไม่มีแชมป์นะครับแล้วก็ปี 2004 นะครับ ก็ คือนักเบสบอลในระดับหัวหลายคนก็ได้สัญญาที่แพงขึ้นก็จริงนะครับแต่ว่ามันก็เป็นการไปกดในส่วนของนักเบสบอลคนอื่นๆไปด้วย นะครับก็เลยเป็นเรื่องที่ต้องคิดกันต่อไปแต่ที่แน่ๆนะครับสัญญาผู้เล่นที่ทำไว้ นะครับระหว่างลีกกับสมาคมผู้เล่นจะหมดในปีนี้นะครับปีหน้าก็ยังไม่แน่ใจว่าจะคุยกันยังไงต่อนะครับ ในส่วนของ Super Bowl นะครับเจมส์บราวน์ นะครับเขาก็จะเป็นพิธีกรในรายการ pre-game ของ Super Bowl เนี่ยเป็นครั้งที่10ในชีวิตแล้ว นะครับ ก็ซึ่งครั้งนี้เขาอยู่กับ CBS นะครับในรายการ Super Bowl Today ที่ จะทำในปีนี้ CBS จะ เป็นแม่ข่ายในสหรัฐอเมริกานะครับ ก็นั่นแหละแน่นอนว่า เขาก็ต้องผ่านประสบการณ์มา เยอะ เลยทีเดียว นะครับ CBS นั้นวางแผนว่าจะใช้ รายการนี้นะครับในการสดุดีในส่วนของ หมอและก็เจ้าหน้าที่ทางสุขภาพ นะครับ แล้วก็รวมถึงสดุดีเคนนี่วอชิงตัน นะครับที่เป็นผู้ที่ บูรณาการ NFL นะครับในส่วนของ ผู้เล่นผิวสีในยุค 1940 นะครับแล้วก็ อีกคนหนึ่งที่จะต้องพูดถึงแน่ๆก็คือวิทนีย์ ฮิวสตันนะครับที่ร้องเพลงชาติเมื่อ 30 ปีที่แล้วในซูเปอร์โบว์เนี่ยซึ่งอยู่ที่แทมปาเหมือนกันนะครับในเกมที่สกอตต์ นอร์วูดเตะไปทางขวานั่นแหละนะครับ แล้วก็ รายการอื่นๆนะครับก็ที่จะมายุ่งด้วยนะครับจะเป็นรายการในช่อง Comedy Central Showtime Nickelodeon นะครับ แล้วก็รายการ ช่วงดึกของที่นั่น The Late Late Show นะครับ ก็ซึ่งปัจจุบันก็คือ James Corden นะครับ CBS News ก็จะเตรียมในส่วนของบทสัมภาษณ์ CBS Evening News นะครับ ก็นักข่าวคนนี้ โนรา โอดอนเนลนะครับจะไปคุยกับโจไบเดนนะครับ ก็รายการก็จะเตรียมพร้อม ให้เสร็จนะครับบราวน์แน่นอนนะครับก็อยู่ในเหตุการณ์เมื่อปี 2013 ในช่วง quarter 3 นะครับ ที่ ไฟดับระหว่างเกม Super Bowl ที่ Baltimore Ravens กับ San Francisco 49ers นะครับแล้ว ก็ต้องพยายามให้ ผู้ชมอยู่กับเกมนะครับแล้วเลยทำให้รายการ Saturday Night Live นะครับเอา เหตุการณ์ไฟดับนี้ไปล้อในรายการนะครับ ก็รอซะไม่มีชิ้นดีเหมือนกันนะครับ ก็แน่นอนว่ารายการจะออกอากาศตั้งแต่เวลา 2 นาฬิกาบ้านเราหรือว่าบ่าย 2 โมงที่นั่นนะครับใน วันอาทิตย์ ที่นั่นวันจันทร์ที่นี่นะครับก่อนที่จะถึงซูเปอร์โบว์ ที่จะเล่นในบ้านเรา 6:30 นนะครับที่นั่นก็ 6:30 นเหมือนกัน นะครับ โอเค สัญญาใหม่ของเบสบอลนะครับก็คราวนี้นะครับทอมมี่ลาสเตล่านะครับก็ไปอยู่กับซานฟรานซิสโกไจแอนท์ 18.75 ล้านเหรียญสัญญา3ปี นะครับ ก็เขานั้นก็ข้ามอ่าวมานะครับจาก Oakland A's นะครับมาอยู่กับ San Francisco Giants ในปีนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของฮอกกี้น้ำแข็งเดี๋ยวจบด้วยข่าวนี้นะครับก็โคโลราโด Avalanche นะครับก็เป็นทีมที่5แล้วนะครับที่ต้อง หยุดไปจากโคโรนาไวรัสก่อนหน้านี้ก็มีในส่วนของ Devils Sabres Wild แล้วก็ Avalanche เอง นะครับรวมถึงKnights ด้วยนะครับคือปัญหาเขาบอกก็คือพูดถึงในเคสโควิดแต่ก็คือมันแข่งกันในแบบปิด นะครับนั่นก็เป็นปัญหาหนึ่งที่นักฮอกกี้เจอก็คือ ไม่มีอาการอ่ะแล้วก็ลงไปให้อาการคนอื่นอะไรแบบนั้นนะครับ นี่คือทั้งหมดของข่าวในวันนี้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ